สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านค่ะ พามาชมฟักแฟงอีกแล้วค่ะ ฟักแฟงของเราก็เริ่มแตกเถาแล้วนะคะ แต่ก็นี่แหละค่ะ ยังมีมดมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ค่ะ นะคะ ก็น่าจะยังมีเพี้ยหลงเหลืออีก หลังจากที่จัดการไปแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะต้องมาจัดการใหม่อีกนะคะ เราต้องพยายามรักษาไว้ให้เขารอดตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มเลื้อยเถาแล้วนะคะ ดูยอดนี้ซิมีไหม แต่ไม่เห็นมดยอดนี้น่าจะไม่มีนี่ค่ะ ต้นนี้เริ่มเลื้อยเถาออกมายาวแล้ว แต่ก็มีกออื่นที่ยาวกว่านะคะ หลุมนี้ตายค่ะ หลุมนี้ไม่รอด เดี๋ยวจะหาอะไรมาทดแทน วันนี้ลมแรงสักนิดนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลมจะเข้าไปในโทรศัพท์อู้อู้หรือในคลิปจะมีแต่เสียงลมหรือเปล่า ต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีเสียงลม แล้วก็นี่ตำลึงเราก็เริ่มแตกยอดเลื้อยเถาแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะให้เลื้อยอยู่ด้วยกันนัวเนียกันอยู่นี่แล้วค่ะ <laughs> ไม่พาไปที่อื่นละ <laughs> ให้อยู่ด้วยกันนี่แหละจะได้เป็นเพื่อนกัน เผื่อจะช่วยดูแลรักษากันได้ หญ้าเยอะค่ะ หลุมนี้ ต้นแฟงก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นี่ค่ะ หลุมนี้เลื้อยเถาออกไปนี่ละ ยังไม่ได้เอาไม้มาปักให้เขาไต่ขึ้นข้างบนนะคะ ข้างบนเองก็ยังทำไม่เรียบร้อยค่ะ เอาไม้ขึ้นมาพาดมาอะไรไว้ละ แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะพอสักเท่าไหร่หรือเปล่านะคะ มันจะแลจะห่างๆไปหรือเปล่า ก็เดี๋ยวถ้ามันห่างไปก็คงต้องเอาไม้มาเสริมอีก เพราะเขาคงจะต้องใช้ น้ำหนักรับน้ำหนักเยอะอยู่ ถ้าแฟงเป็นลูกแล้วก็น้ำหนักเยอะอยู่นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะรับไหวหรือเปล่า ต้องไหวสินะคะ เตรียมไว้แล้วยังไงก็ต้องไหว ต้องรับได้นะคะ ต้องรับได้ เถานี้ยาวค่ะ กอนี้เถายาวยาวมากกว่า กออื่นๆนะคะ มีแตกเถาใหม่ ด้วย เดี๋ยวกลับมาดูยอดนี้ก่อน มีมดมาไหม ก็มีอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เห็นหรือเปล่าเอ่ย มีตัว เล็กๆเดินอยู่เหมือนกัน คงต้อง มาจัดการอีกรอบแล้วค่ะ แล้วก็นี่มีตัวแมลงอะไร ตัวหนึ่ง น่าจะเป็นพวกเพี้ยจักจั่นหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ค่อยรู้จักตัว เพี้ยตัวอะไรสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เอาออกไปก่อนแล้วกัน นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไร ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ ร้ายกาจพาเพี้ยมาหรือว่าเป็นตัว พ่อแม่ของเพี้ยก็ไม่น่าใช่เนาะ แต่ก็คือว่า <laughs> ตัวเขามีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นแมงกะแท้ เป็นกลิ่นที่ เจอใน ร่องถั่วฝักยาวนะคะ ที่มีเพี้ย เนี่ยนะคะ เวลาเข้าไปรดน้ำอะไรเงี้ย ก็จะ ได้กลิ่นแบบเนี้ย ตรงที่มีเพี้ยนะคะ แสดงว่าตัวนี้ต้องมีความผูกพันกับเพี้ยแน่นอน นี่ค่ะ เป็น หนอนชอนใบ จะเป็นอยู่ที่ใบล่างๆนะคะ แล้วก็เก็บออกไว้ก่อน ต้นนี้ก็ รู้สึกเหมือน โคน จะลอยมั้งคะเนี่ย เห็นรากเลย น่าจะต้องได้เดี๋ยวมาพรวนดินเข้าโคนสักนิดนึง ยอด ดีไหม ยอดนี้น่าจะดีอยู่นะคะ ไม่มีมดไม่มีอะไร แต่ก็ถ้ามาจัดการก็ต้องทั่วทั้งหมดแล้วค่ะ ป้องกันไว้ด้วย ต้นไหนที่ยังไม่มีก็ป้องกันไว้ ต้นนี้ก็ดูยังเล็กจิ๋วหลิวมากเลย เพราะว่าเขาเป็น ตั้งแต่เล็กๆไงเขามีเพี้ยมาเกาะตั้งแต่เล็กๆเลย ก็มา บี้มาอะไรไว้ บี้ตัวเพี้ยนะคะ แล้วก็ต้นเขาก็เลยแตกใบใหม่แตก ยอดใหม่ออกมาก็พอได้อยู่แต่ก็จะต้องเลี้ยงเขาไปอีกสักพักนะคะกว่าเขาจะโตเท่าเพื่อนๆ ยอดนี้ก็ สวยดีอยู่ ไม่มี ศัตรู ยอดนี้ก็ โอเคอยู่ค่ะไม่มีมดไม่มีอะไร ก็คงจะดีอยู่นะคะ นี่นะคะเขาก็เลื้อยเถากันเยอะแล้วค่ะหลายต้นหลายกอแล้ว อีกสักพักเราก็คงจะได้ดูเขาขึ้นข้างบนนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะต้องรีบมาทำเสาปักเสาให้เขาขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณมากมาย คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ เรามาจบกันที่นกเขาตัวน้อย บินมาเกาะที่รั้ว เอาจะให้ชมสองตัวนี้ ซะหน่อยบินหนีไปแล้วหนึ่งตัว ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ